ตอบได้
เอาคนนี้ผมไม่เอาคนนี้ไม่ให้
เหรออ่า
ผมให้คนอื่น
อ่า โอเค ใครตอบได้เชิญค่ะ ว่าเท่าไหร่นะคะ มาเลยมาเลย
มีไหม
เดินมาเลยค่ะ มาค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอเค
อ่า นักปั่นจักรยานเมื่อช่วงเช้าอายุน้อยที่สุดเท่าไหร่
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบ
เอาละ เดี๋ยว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 ยังยังเดี๋ยวดิแน่ใจได้ยังไงว่าเจ็ดขวบรู้ได้ยังไง
ถูกต้องไหมคะ อ่ะ
พิธีกรพูดอยู่ค่ะ
อืม
โอ้โห เอาเป็นว่าถูกต้องไหมคะพี่ลูกคะ
ถูกไหม
ถูกต้องนะคะ
อ่ะ รับไปหนึ่งตัวจ้า
แม่อ้อจะตอบว่าไงคะสามขวบแม่จ๋า
ความจริงน่าจะให้มาตอบ
คลานไหมล่ะแม่
นะถ้าถ้ามาตอบก็อายเขาเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยมากนี่เป็นน้องๆที่จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เม็ดมะกล่ำ
เออ อ๋อน้องๆจาก
วิทยาลัยเทคนิคอยู่ซุ้มนี่ริมนี้เลย
วิทยาลัยเทคนิค นะครับเนี่ยซุ้มที่คนเยอะๆอยู่เนี่ยแหละนะครับอ่า
นะคะ เนาะสวยด้วยใครอยากจะไป รับชมสินค้าซื้อก็สามารถ
เป็นของฝากกัน
ของฝากเม็ดมะกล่ำนี่เป็น
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเมล็ด
เมล็ด จากต้นไม้ของจังหวัดสิงห์บุร
ของ ใช่ครับต้นีมะกล่ำเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี
ต้นมะกล่ำใช่แล้วก็นำเม็ดมะกล่ำสีแดงๆมาทำเป็นเครื่องประดับ
ใช่แล้ว
เป็นสร้อยเป็นเข็มกลัดต่างๆนานา
เป็นต้นไม้โอ้โหสวยงามมาก
เหลืออีกหนึ่งตัว
เหลืออีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัว
เอายากกว่าเมื่อกี้สิคำถามอ่ะ
ยากกว่าเมื่อกี้เหรอคือฝนเห็นมีแต่คนอายุน้อยๆ
อ่าเอายากกว่า
มานั่งอยู่ตรงนี้อะพี่ดิว
อ่า ครับผม
ทีนี้คำถามข้อต่อไปของฝนจะไม่ใช่คำถาม
เอา
ฝนจะให้เล่นเป็นกิจกรรม
อย่างนั้นเลย
เพราะเห็นว่าอายุน้อยกันทั้งนั้นที่นั่งกันอยู่ในรวมๆแล้วเนี่ยขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่
อ๋อ
15 16 16 ยน
จะให้เล่นตะกร้อแข่งกันตรงนี้
ใช่ไหมคะแม่
สิบหกสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นท่านใดรวบรวมแว่นตาได้
อ่ะ
6 อันเดินมาที่หน้าเวทีแล้วจะมอบเสื้อให้หนึ่งตัว
อย่าเอาที่พิธีกรเด็ดขาด
แว่นตา 6 อัน แว่นตา 6 อันรวบรวมได้
ไวเลยใครได้คนแรก เร็ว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 
เดินมานะคะ ตอนแรกจะ 5 อัน เพราะว่ารัชกาลที่ 5 ใช่ไหมแต่เราคิดว่าน้อยเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ
แล้วอายุน้อยแค่ไหนถึงได้ใส่แว่นสายตากันอย่างนี้ล่ะ
นี่เจ้าตัว
แม่จ๋า
เจ้าตัวอุตส่าห์ถอดแว่นตัวเองเลยนะ
หนึ่งอ่ะ
โอเค โอเค อ่าสอง
สอง สามสี่ห้าอันนี้มาแต่กล่องหรือเปล่า มีแว่นตาด้วยหกอ่ะอย่าไปแกะของเขาเลยแพงๆทั้งนั้นเลยแม่ๆร้านทองทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ยนะคะ
อันนี้มีเจ็ดหรือเปล่าน้องฝน
อ่ะอ่าเนี่ยบ่งบอกอายุน้อยอ่ะนะคะ
อ่าแน่นี่
เดี๋ยวเรามอบเสื้อเดี๋ยวสัมภาษณ์กันก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหนึ่งสัมภาษณ์นิดหนึ่ง
วันนี้มานั่งกันเรียงหน้ากันที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยนะคะ
ครับผม
มาทำอะไรกันคะ
ขับรถให้แม่ปุ้ยค่ะ
ขับรถขับรถให้ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีมาจากบริเวณตลาดสิงห์บุรี
ขับมาไกลมาก
นี่คือไกลมาก แม่ปุ้ยมาทำอะไร
เนี่ยค่ะ ดูเอาเลยค่ะ มาถ่ายรูปสวย
อื
โอ้ถึงได้แต่งกายกันสวยงามวันนี้แม่แม่ๆชาวตลาดสิงห์บุรีนั่นเองนำโดยคุณแม่พันนีศักดามนุสนนั่นเองนะคะ
ม ครับผม
วันนี้มาชมลิเกด้วย เตรียมเงินมาเท่าไหร่
ๆ แม่ปุ้ยเตรียมมาเท่าไหร่คะ
ล้านกว่าบาทได้ค่ะ
แม่แม่ๆน่าจะเตรียมมาหนักกระเป๋าพอดูอยู่นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ยุพิน
หนักกระเป๋าแน่นอนครับผม
มาประมูลพระเอกพระเอกประมูลเริ่มต้นที่
โอ้โห
200 ล้าน โอ้โห เตรียมความพร้อมมาเต็มที่ขนาดนี้ กับพระเอกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเขาเสียงกรี๊ดหน่อ
อืม กรี๊ดหน่อยเร็วอ่าฮะ
ย โอ้โห คือเราจะถามว่ามาทำอะไรบอกมาประมูลพระเอกเลยทีเดียว อาจจะเรามอบเสื้อกันก่อนนิดนึงค่ะ
อ่านมอบเสื้อเลยครับ
แล้วแว่นตาหกอันจะแบ่งเสื้อกันยังไงล่ะแม่
อืม
ตัด โอเคค่ะ เป็นที่เรียบร้อยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย ขอบเอามีอีก เอาน้องฝน
อ้าว ยังไม่พอ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวแถม
มีแจกอีกหนึ่งตัว
ครับผม
นะคะ เอาให้อ่าทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ละกัน
อ่า ลองดูซิ
วันนี้มีท่านมาร่วมงานกันหลายท่าน
ลองดูซิ ครับผม
เสื้อเนี่ยคำถามแรกเป็นเรื่องปั่นจักรยาน
ใช่แล้ว
คำถามที่สองเห็นอายุน้อยๆ แล้วก็ให้รวบรวมแว่นตากันเนาะ
อืม อ๋อ ครับผม
วันนี้นะคะใครที่มีมีอีกแล้ว
มีอีกแล้วนะ
มีอะไรล่ะ
หาภาระให้ <laughs> หาภาระให้อีกแล้ว
แม่ยกแม่ย่า
อ่า
ที่มีของมามอบให้กับศิลปินและคิดว่ามีมูลค่าสูง
อืม อือหื
เป็นไง
อ เอาอย่างนั้นเลยไง
อยากให้โชว์ก่อนที่จะมีการแสดงว่า โชว์ของที่จะมามอบให้กับแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของ
อือหื
FC ลิเกวันนี้หน่อยว่าท่านเตรียมอะไรมา
อ อ่ะ อ่า ไหนผมอยากเห็น
หนึ่งท่านเท่านั้นที่คิดว่ามีมูลค่าทางใจมากที่สุด
อ่า มีไหมพวงพวงอ่ะ
อ่าเอามาโชว์กันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะถามว่า
พวงอ่ะ พวงเงินนะมีไหม อ่า มาโชว์กันหน่อยครับ
แล้วจะต้องซื้อสินค้าภายในงานด้วยนะ
อ๋อ ต้องมีสินค้าภายในงานเราติดมือมาด้วย
ถูกนะคะแม่
ใช่ไหม
FC มีสินค้าภายในงาน กินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว ต้อง
ลงท้องหมดแล้วแม่บอก
ถือว่าไม่มีหลักฐานครับต้องไปซื้อใหม่ครับแม่
อ่ะ ก็อยาก อยากจะแจก FC วันนี้ ใครที่ซื้อสินค้าภายในงาน แล้วก็มาชมคณะลิเกโดยมีสิทธิ์โดยมีของมามอบให้ด้วยเนี่ย
อ่า
ออกมาหน้าเวทีได้เลย
อ่า ไหนครับ
สำคัญนะคะสองอย่างมีของมามอบให้คณะลิเก และซื้อสินค้าภายในงานนำมาโชว์กันหน่อยมอบเสื้ออีกหนึ่งตัวเลย
ยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
ฝนเห็นเต็มเลยหลังเวทีเมื่อกี้พวงมาลงพวงมาลัยอ่ะใช่
ใช่ไหม
แต่สำคัญเลยคือท่านต้องซื้อสินค้าภายในงาน
ภายในงานของเรากันด้วย
น่าถ้าซื้อโอ้โห
มีไหมครับมีไหมนั่นไงบอกแล้ว
มาโชว์กันเลย
บอกแล้ว
อันนี้ซื้อเป็นน้ำอะไรคะเนี่ยเชิญค่ะ แม่ซื้อข้าวโพด อันนี้ซื้อมาให้ลิเกเหรอ
อันนี้
โอ้โห เดี๋ยวแม่พักก่อน แม่ให้โทรศัพท์เลย iPhone Pro Max 17
vivo
vivo แม่เก็บไว้ก่อ่
นี
นสำหรับถ่ายรูปเดี๋ยว vivo แม่เก็บไว้ก่อน สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ
คุณพี่น้ำค่ะ
มาจาก
มาจากกรุงเทพมหานคร
อ้าวเป็นคน
กุ้ง
เป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพมาโดยกำเนิด วันนี้เตรียมอะไรมาให้ใครคะเนี่ยโอ้โห ขอดูนิดนึง โอ้
อ่าฮะคนของแนท
เตรียมมาให้รุ่งฟ้า โอ้โอ้โห เป็นไงคะ นี่
ค่ะเอ่อพระเอกพ่วงกับคนเก่งค่ะคุณรุ่งฟ้า
อ๋อ แต่ทราบไหมครับว่า
เป็น FC
ทราบไหมครับว่าต้องให้พิธีกรก่อน
เอ่อ
อันนี้คือที่เอาขึ้นมานี่เอามามาเส้นไหว้ตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
วันนี้ซื้ออะไรสินค้าภายในงาน
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยด้วยนะคะเอาละค่ะ
อ่า ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเรามอบเสื้อให้กับ FC
อ่า
ปรบมือให้ FC ด้วยค่ะ
อ่ากรี๊ดหน่อยแล้ว
นึกว่าจะเอาพวงมาลัยมาคล้องให้เราเราก็อุตส่าห์หลอกล่อ
เรา เราดีใจแล้วนะอ่า
จ้ะ นะคะอุตส่าห์ดีใจโอ้เอาเป็นว่าเราแจกเสื้อไป
เอาละ
3 ตัว
ครับน้องฝนตอนนี้ตอนนี้
และหลังจากที่เราแจกเสื้อแล้วนะคะ
อืม
ทุกท่านเรามีของขวัญพิเศษที่จะมอบให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กันต่อเลย
ใช่แล้วครับผม
นะคะ ขอเชิญทุกท่านย้อนอดีตผ่านการเวลา เข้าสู่ช่วงแห่งประวัติศาสตร์ การเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ณ เมืองสิงห์บุรี ในการแสดงจินตภาพ ประกอบแสงสีเสียงสื่อผสม musical ในชุด สิงห์บุรีนครา จอมฟ้าเสด็จประพาสต้นยนต์เมือง โดยทีมงานการแสดงเพชรจรัสแสง หากตอนนี้พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงณบัดนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือ.